เอาสวัสดีครับ เอาเทอุ้มแรกมีหนูอยู่บ่อาจารย์ คือบ่มีหนูป่ะ โอ้ โอ้เขางามของเพิ่นอยู่ตัวนี่อุ้ยสวยอยู่ ว่ามันเทอุ้มแรกหนูสิแตกออกมา จาก โกงเขมร คนเขมรเด้นี่พวกนี้ <laughs> โอ้มาเกี่ยวไก่คือกันเว้ย โฟกัสที่เข็มขัด โฟกัสดาคนขับครับ ก็เท่จังเว้ย โอ้นี่บ่สเตอร์โทษเขา เอา เอาเครื่องนึงสมอแบ่งกันกับคนขับคือแนวเลย โอ้
แย่งกันเอาคนครับ
โอ้แถมอู้ขอบคุณครับ
ค่าเกี่ยว
โอ้เอาเอาไปนี่เครื่องนึงเอาขึ้นรถเครื่องนึง
เนี่ยแม่นเอาขึ้นรถเครื่องนึง
โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี
ให้ค่าเกี่ยวว่าซั่น
คือตัวละเนี่ยเนาะ
เกี่ยวไปหาพยาบุญมี
ไปได้เกียร์ทันพันคอไหมใช่
สั่งมาแต่ สั่งมาแต่ที่ใดร้อยเอ็ดหรือว่าอิหยังสารคามร้อยเอ็ดบ่
ผู้เดียวกันครับอานนท์
แม่นค่ายเดียวกัน
เอามันคือสีเสาไว้แท้ออกงานแรกเด่น ไปเฮ็ดแนวใดสีเสาห่วยอย่าไปหาว่าที่ออกงานแรก
โอ้ยออกหลายงานแล้วเด้
ออกรายงานจะได้ผมก็ออกเด่น คนห้องก็ถ่ายคลิปกับเบิ่งไงติ โอ้ คันมีสายพันธุ์ ขับหัวเกี่ยวอยู่ข้างแวนข้างอะไรขานี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขาดเด้เบิดปีก็เบิดปี
แม่นมันต้องไปเป็นเปลืองมันนะ
อืม ประเภทว่าคันบ่มีจักเส้นนี่อ้าย
ขาดกดหล่อนแล้ว
แค้นหัวหญ้าหวายซื่อก็คิ้วขึ้น สิไปสิได้คือมีกระสอบกระแสบอันนี้
เกี่ยว น่าเจ้าของรถเพิ่นนี่แหล้ว
หรือว่าได้เอาไปไว้เอารถกระสอบบ่มาเกี่ยวจึงบ่ได้ให้
จังว่าว่าที่จัดเตรียมให้เบิดผ้า มีดก็เอาขึ้นฟันโค้งม่วงให้นำว่าเขาบ่ได้
อืม โอ้
ใครอยู่บ่ว่าอั่นแกไปลงสีให้นำได้เด้อว่า
คือเอากับเอาขึ้นเทรลเลอร์แล้วไปเป่งลงขึ้นรถ แล่นรถเกี่ยวลงสั่งรถ โอ้ตากให้สองหม่องโอ้บริการถึงที่อีหลีตัวนี้บ่ พูน
โอ้ย มันถึงลำลอย
ดีหลายดีหลาย โพโพโพลง บอกสองข้าวแล้วก็มีเด้เราว่า <laughs> โอ้ ไหลอยากจากกับ เขาเฮ็ดหยังแหน่กับดาก <laughs> โอ้ล่าวเต็มอยู่เด้อ บ่ได้ตัดจักเขียวครับ
โดนโลกว่าไหนเลยเนาะครับ
ลงมาได้เลยแล้ว อะ
นี่ก็เพีย
มันคิดประเภทมัน
เดี๋ยวโดนแบนอีก
แถม นักตื้มกัน คันเกี่ยวไว้ขายนี่ต้องเลือกรถคันใดที่เขาเกี่ยวต่อเฟียงให้หลายๆแน่ดินักตื้มกันดิ ทั้งวมมือแปดครับ มาจากเขมร ขั้นนี้ ใส่ละแนวปรับเฮา โอ้ หานผู้อื่นมาขับมาสิจักแนวเอาทอลงมาไว้
ระบบไป
โอ้ระบบนิวเมติก หัวก็เฮ็ดดีเถอะเว้ย
เดี๋ยวอีก
<laughs> ยาดี
มาแถวมาแถวนี้มันต้องเป็นแนวนัด
มันเป็นธรรมเนียมของเขา
เป็นธรรมเนียมของนักแถว
โอ้
ย่ำเล่าตากตาแล้วเนี่ยล่ะ อิหยังคือตะเวียดอิหยังนี่ คืออิหยังนี่
ขนาดมันสิมอเตอร์มันสิหันจันจันอยู่ที่
ยังเคลียร์อยู่ลุมอยู่
เคลียร์อยู่ลุ่มก็มีโอ้ยหาว่าเกี่ยวท้ายได้ว่าสันเต็มอุ้มย่านได้จอดถ่ายอยู่เนาะ เอาจากแนวเป่ง
เอ้ย
โอ้ ห่วยเป็นยังคือเป็นนาเนี่ย
ครับผม
คืออะไรดีกี่ อ่าพี่น้อง
ไงดี
เพื่อนพี่น้องกินน้ำกัน
โมเป็นโดน จะโดนแหวนเด้อเหรอ
บ่ บ่ถือล็อกแนวนี้ โอ้ดีหลาย เอาแลนเกียร์ให้มัมสุดคอนโทรลขึ้นเลยเด้อหัวหน้า บ่ยากบ่ยากเพราะเล่นแต่น้ำคลิปอย่างเดียวเลย บ่บ่มันผิดสูตรมันผิดสูตร มันผิดสูตรบ่ได้ถอยดากขึ้นเด้ <laughs> เฮ็ดวันแมคโครเว้ย มาอวยดากรถขึ้น มามามาเออ โอ้ แมคโครนี่มันเอาสปอกเก็ตไว้ทั้งหลังสบจังอวยดากปั๊บเลย ว่าแม่มันรถอูสมว่าว่ามันคือหันดากขึ้นมา
เขาเบิ่งหมองใดว่าทั้งทางหน้าทางหลัง ตะเตือบ่อยู่
เบิ่งสเตอร์เอาตอนตัว
เอาก้มก้มลงซองเบิ่งอยู่ว่ามัน ถอยหลังนี่มันโป่งไปข้างหน้า เจ้าดอ ห่วงย่อนเลย
ปากเดิม แต่งแต่คนขับรถคันนี้แนวอื่นบ่ได้แต่ง กับเจ้าของหน้า แนวแต่ง อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวสิพาเจ้าอุ้มเขมิ้นไปบูทั้งใดอีกแถวซุงบักยางพุ่นละ